5 4 3 2 record
ครูบาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของเม็ดสีที่เห็นเนี่ยครับครูบาเริ่มมีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สิ่งนี้มันต้องเท้าความไปก่อน
อืม
เท้าความไปช่วงที่เรายังไม่บวชนู่น นะ ซึ่งเรื่องพระธาตุนี่เราไม่เคยเชื่อหรอก
ครับ
นะ จะเรียกว่าพระธาตุนะก็เราก็แต่งตั้งขึ้นมาเองถูกไหมเนาะ
ครับ
นะคำว่าพระธาตุนี่เราก็แต่งขึ้นมาเองนะเรียกว่าเม็ดสีที่เขาเข้าใจกันแล้วกันนะ
ครับ
ไอ้เม็ดสีนี้เราก็ไม่เชื่อหรอก เมื่อก่อนนั้น นะเพราะว่าครูบานี่ก็เป็นสายวิทยาศาสตร์ นะ แต่มันก็เคยได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดมาตั้งนานแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ เป็นเหมือนกับ ทางพระไทยนะครูบาก็เห็นแต่มีแต่เมืองไทยนะ
ครับ
ทางพระป่าพระไทยเราเนี่ยเชื่อว่าเป็นสิ่ง ที่เรียกว่าพระอริยะ นะ มันก็เป็นสิ่งที่เราได้กำลังใจจากสิ่งนั้น
อืม
แต่เราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมี นะ แล้วพอได้เห็นเราก็ได้บวช
อืม
นะ
ครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับครูบา
ตอนนั้นมันเป็นของ ตอนเราอายุ30นะเป็นของครูอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
นะของครูอาจารย์ตะวัน
อืมจุดแรกที่เกิดเนี่ยคือที่ศีรษะหรือว่าตามร่างกายครับตอนนั้น
ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
ไม่ใช่ของเรา นะต้องพูดให้ถูกต้องก่อน อันนั้นเป็นเกศาของพระอาจารย์ตะวัน
อืม
ที่ท่านโกนออกมาแล้วเราแบ่งมาใส่พระอบไว้
ครับ
นะแล้วมันก็แสดง เป็นลักษณะเม็ดสีให้เราเห็น
อืม
นะก็มีไม่เยอะใหม่ๆก็ไม่เยอะ
ครับ
นะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราว่า แต่เราก็ไม่เคยหายสงสัยจากสิ่งนี้หรอก นะเรายังสงสัยว่าแม่เราเอามาใส่หรือเปล่า
อืม
ขนาดนั้น จนเราได้เอากาวร้อนนี่มาหยอด พระอบนั้นไว้ เพื่อไม่ให้ใครมาแกะได้ นะมันกลับเพิ่มปริมาณขึ้นมา
อืม
นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่า เราจะมัวแต่ตั้งคำถามอะไร ทำไมเราไม่พิสูจน์ นะก็เป็นเหตุผลที่เราต้องได้มาบวช นะตอนเราบวชมันก็ไม่มีนะ ลักษณะที่มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเราว่าไม่ต่างจากรังแคนะที่เรามาอยู่นี่นะมันเป็นใหม่ๆก็เป็นนิดหน่อย
ครับหลังจากที่ของโยมแม่เนี่ยเห็นในพระอบนานไหมครับถึงมาเห็นในร่างกายของพระอาจารย์
นานหลายปีหลายปีนะ
อืมจุดแรกที่เราเห็นคือขึ้นตามตรงไหนอะครับ
เราก็ มันก็ขึ้นตามศีรษะนี่แหละ
อืม
นะตามศีรษะ
ขึ้นเยอะไหมครับพระอาจารย์ตอนที่เห็นตอนแรกเลยอะ
ไม่เยอะ นะไม่เยอะ มันเหมือนกับรังแค นะ เราไม่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นพระธาตุนะ
อืม
อย่าเข้าใจผิด
ครับ
เพราะว่าพระธาตุเป็นสัญลักษณ์ของพระอรหันต์ นะซึ่งครูบาเองไม่ใช่พระอรหันต์
อืมที่แรกเราสงสัยไหมครับว่าเม็ดอะไรมาอยู่ในร่างกายของเรา
ก็สงสัยอยู่เป็นธรรมดาเลยนะของมันไม่เคยเป็น
อืม
นะเหมือนคนที่ไม่เคยเป็นอีสุกอีใสเป็นรังคงรังแคเป็นอะไรที่มันผิดแปลกไปจากสิ่งที่ตัวเองเป็นมันก็ย่อมสงสัยเป็นธรรมดาใหม่ๆมันก็ตื่นเต้นนะ
ครับ
ตื่นเต้นแม้แต่พระที่ท่านเข้าไป ในที่นอนเรานะท่านก็ไปนั่งเก็บหลังๆมันก็กวาดทิ้ง
เคยเยอะเยอะออกมาเยอะสุดเนี่ยประมาณปริมาณเท่าไหร่บ้างครับ
มันกะไม่ได้หรอก มันกะไม่ได้
เห็นว่าเต็มที่นอนเลยใช่ไหมครับตอนนั้น
ก็พอเหมือนทรายลักษณะคล้ายๆกับทราย
อืม
นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเรา นะจะกล่าวว่าไม่มีไม่ได้
อืม
นะแต่จะเรียกว่าพระธาตุไม่ได้
เริ่มมามีญาติโยมเนี่ยเรียกว่าญาติโยมตั้งชื่อให้นะครับว่าเป็นพระธาตุเนี่ยตอนไหนครับอาจารย์
คนเขาก็เชื่อว่าเป็นพระธาตุนะเพราะเป็นลักษณะที่โปร่งใส เม็ดสวย มันก็ไม่ต่างจากของหลวงตามหาบัวถ้าจะไปเทียบ ไม่ต่างจากของครูบาอาจารย์
อืม
องค์ที่ท่าน มีให้เราเห็น ในเจดีย์ในสิ่งนั้นสิ่งนี้แม้แต่พระธาตุต่างๆที่เราเห็นในเพจต่างๆ
อืม ครับเท่าที่ผมถามทางญาติของชีแล้วก็ญาติโยมหลายๆคนเนี่ยบอกว่าคือเกิดขึ้นเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วทำไมตอนเนี้ยเพิ่งมาเป็นข่าวครับอาจารย์คิดว่ามาจากตรงไหนอะไรไงครับ
คนมันดัง <laughs> คนมันจะดังมันฉุดไม่อยู่ นะก็แปลกเหมือนกันนะเราว่าว่าเราจะออกทีวีต้องมีเงินแสนถูกไหม นะจะทำอะไรเนี่ยต้องมีเงินแสนนะจะไปให้สัมภาษณ์นะ อันนี้ไม่ต้องจ้างสักบาทน้ำมันค่ารถเขาก็เติมมาเอง
ครับ
มาถึงวัดเลย
ครับ
<laughs> นะ
วันล่าสุดที่มีเม็ดสีดังกล่าวเนี่ยออกมาล่าสุดเนี่ยครับคือวันไหนครับอาจารย์
ไม่ เราก็ไม่เคยดูไม่เคยนับนะเราไม่ได้สนใจสิ่งนั้น นะครูบาไม่ได้ไปจ้องจับสนใจสิ่งนั้นก็เลยไม่ได้ให้ค่า
อืม ครับ
นะจึงไม่สามารถบอกได้ว่าวันไหน
อืมส่วนใหญ่เห็นว่าทางด้านของโยมเนี่ยคือขอศีรษะอ๋อขอโทษทีครับขอผมของครูบาไปเนี่ยคือจะมีตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมครับหรือว่าขอไปไว้ในพระอบแล้วถึงมีครับ
เขาเก็บเอาแต่ผมไปนะ
อืม
พอเขาเก็บเอาผมไปมันก็เป็นเขาก็ว่างั้นนะเราก็ยังได้แซวอยู่ว่า ไปเอามาจาก Lazada หรือเปล่าไปสั่งมาจาก Lazada หรือเปล่านะ
อืม
และสิ่งนั้นเราครูบาจะสอนเสมอว่า พระธาตุ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าพระธาตุนั้นน่ะ
อืม
ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่ของวิเศษไม่ใช่ของวิโส
อืม
นะ เป็นของหลงด้วยซ้ำไปหากผู้ไม่มีปัญญา นะหากผู้มีปัญญาย่อมได้กำลังใจ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีปัญญาจะเป็นของงมงาย สิ่งนี้จะบดบังความจริงคือบดบังความเป็นธรรมชาติ ความเป็นปกติของชีวิต
อืม
นะจะบดบังซึ่ง ความเป็นธรรมชาติของกายจะบดบังซึ่งความเป็นธรรมชาติของใจ แต่ถ้าคนมีปัญญาเมื่อท้อไม่มีกำลังใจ เขาจะสามารถสร้างกำลังใจจากตรงนี้ได้ว่า
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้ นะ สิ่งที่เราเอามานี่มันประจักษ์กับตัวเขาเองนะ นะแล้วเขาเห็นว่ามันมี นะสิ่งที่ มรรคผลนิพพานต้องมีเขาก็จะมีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น
อืม
นะมันมีทั้งคุณและโทษอยู่ในนั้นอยู่ที่ว่าผู้ที่จะแสวงหาประโยชน์หรือแสวงหาโทษต่างหาก
ถ้าถามเกิดว่าเป็นเรื่องของว่าเกิดขึ้นเองเนี่ยครับอยากถามเรื่องอาหารการกินของครูบาหน่อยว่าเราส่วนใหญ่ชอบทานอาหารลักษณะยังไงบ้างอะครับ
เราก็กินเหมือนมนุษย์ปกตินั่นแหละนะ
อืม
ไม่ได้กินอะไรที่แปลกใหม่
อืม
<laughs> หมู่พระก็กินเหมือนกันทุกคน
อืม
นะไม่ได้ต่างกันเลยเพราะว่าเป็นอาหารสิ่งเดียวกัน
แล้วของใช้ครับอย่างเช่นยาสระผมหรือว่าสบู่อะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเกิดจากร่างกายของเราเราได้ใช้ตรงไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมครับ
ที่วัดนี้ใช้ซันไล
อืม
ที่วัดนี้ใช้ซันไลในการอาบน้ำ สระผม ซักผ้า
อืม
เพราะมันสะดวก ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเพิ่งมาใช้ตอนเป็นพระอยู่ที่นี่แหละ นะสบู่ก็มีบ้างบางองค์ก็ใช้สบู่บางองค์ก็ใช้ซันไลถูกไหมหมู่คณะเรา
อืม
นะตัวครูบาเองก็ใช้เหมือนหมู่คณะเขาใช้ก็ใช้ซันไลเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
นะบางทีก็กินกาแฟเนี่ยฉันกาแฟเยอะจนหลวงตาได้แซวว่า ฉันกาแฟเยอะนี่แหละมันเป็นกระดูกเป็นแก้วนะมา
อืมคิดว่ามีส่วนไหมครับที่พระครูบาเนี่ยฉันกาแฟ
มันไม่เกี่ยว <laughs> ก็ว่าไปเรื่อยมันจะมีส่วนได้ยังไงนะ
ครับแล้วครูบาเอง
บางทีนะ ครูบาจะพูดเรื่องในสิ่งที่มันลึกซึ้งลงไป
อืม
เรามีสายตาเรามองเราจะเห็นเท่าสายตาที่เรามอง เรามีแว่นขยาย เราจะเห็นละเอียดขึ้น เรามีกล้องจุลทรรศน์ เราจะเห็นละเอียดขึ้น เรามี พวก แสง พลาสมา หรือแสงอะไรต่างๆที่ใช้ในการจับธาตุจับรังสี เราจะเห็นละเอียดมากขึ้น นะบางสิ่งที่เราไม่เห็นจะตัดสินว่าไม่มีไม่ได้
อืม
นะถ้าเราไม่มีกล้องจุลทรรศน์เราจะรู้ไหมว่าเซลล์เราเป็นลักษณะยังไง จริงไหม
ครับ
นะถ้าเราไม่มีแว่นขยายเราจะรู้ไหมว่า ไอ้สิ่งที่มันละเอียดกว่าตาที่เราเห็นนั้นเป็นยังไง
ครับ
และเรื่องของจิตเหมือนกัน บุคคลที่ฝึกจิตไว้ดีแล้วย่อมมีกำลัง นะ นี่ไม่ใช่เรื่องอภินิหารแต่มันเรื่องในการฝึกฝน สิ่งเหล่านี้จะเกิดจากการประพฤติปฏิบัติเท่านั้น
อืม
หรือเรียกว่าอำนาจของจิต กำลังของจิต พลังงานของจิต เราอยู่ได้ด้วยพลังงานของจิตเท่านั้น นะ หากจิตนี้ไม่มีกำลังไม่มีพลังงาน จะไม่เกิดญาณทัศนะคือปัญญารู้แจ้ง เราจะใช้ปัญญาความจำคือสิ่งที่ประสบการณ์เราเห็นแล้วมาตัดสินเท่านั้น เราจะไม่สามารถใช้ความ เขาเรียกว่าปัญญาในหรือเรียกว่าญาณทัศนะ อันนี้เป็นความละเอียดในการประพฤติปฏิบัติภาวนาหากการปฏิบัติภาวนาไม่มาถึงสิ่งนี้ก็อย่ามาปฏิบัติกันเลย
อืม
นะ หากการว่าการเรียนศึกษาธรรมะการเรียนจากตำรับตำรา แล้วบรรลุธรรม นะเข้าใจธรรมะคงเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว นะ คนที่มาศึกษามาประพฤติปฏิบัติย่อมศึกษาในเรื่องของกำลังของจิตเรื่องของกายและจิตหรือเรียกว่ารูปกับนาม นะคนที่ปฏิบัติเท่านั้นถึงจะเข้าใจในสิ่งนี้เรื่องพลังงานสิ่งนี้ นะหากไม่ประพฤติปฏิบัติไม่มีทางเข้าใจจะใช้ความรู้ในการเรียนจากตำรับตำรามาตัดสินขนาดตำรายังถกยังเถียงกันเลย นะ พระพุทธเจ้าเดินได้7 ก้าวจริงหรือเปล่ายังถกยังเถียงกันเลยขนาดมีในตำรา มันยังไม่ยอมเชื่อตำราเลยจริงไหม ยังถกยังเถียงกันว่าพระพุทธเจ้านี้ เดินได้จริงหรือเปล่า7 ก้าวมีดอกบัวผุดขึ้นมาจริงหรือเปล่า
ครูบาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเม็ดสีต่างๆเนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องของอัศจรรย์อภินิหารในร่างกายของเราหรือว่าเป็นเรื่องของ
เห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์หรอก
เกี่ยวกับเรื่องความบกพร่องทางร่างกายหรือว่าเกี่ยวกับผิวหนังอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
มันไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์
อืม
นะ สิ่งอัศจรรย์คือศิลปะในการดับทุกข์ ไอ้ส่วนนี้มันอาจจะเกิดจากกำลังฌาน นะสำคัญเลยคือกำลังฌาน นะ หากไม่มีกำลังฌานตัวนี้ นะ มันจะเปลี่ยนกระดูกเป็นแก้วได้ยังไง นะ การฟอกธาตุฟอกขันธ์มันจะเปลี่ยนกระดูกเป็นแก้วได้ยังไง
อืม
พระอรหันต์ในศาสนา ในเมืองไทยเนี่ยตั้งแต่องค์หลวงตามหาบัวหลวงปู่ชาเคยไปเห็นไหมกระดูกท่าน ของหลวงตามหาบัวเคยไปเห็นไหม ฮะ องค์ที่เรานับถือว่าท่านเป็นพระอรหันต์
อืมแต่มองที่ว่าเป็นการปฏิบัติใช่ไหมครับ
นะ มันก็คือผลของการปฏิบัติถ้าจะพูดให้มันชัด
อืม
นะ นี่คือสิ่งที่เราควรศึกษานะ
อืม
ไม่ใช่ตัดสินกันเลยนะ การตัดสินนั่นเป็นกรรม
คิดยังไงกับคอมเมนต์บางคนที่เขาไม่ได้มาศึกษาโดยตรงแล้วว่าแบบ
มันเป็นธรรมดา
อวดอุตริหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไร
อวดอุตริก็ต้องบอกว่า คนทำ
อืม
นะครูบาอวดที่ไหน ครูบาเอาอะไรไปอวด ครูบาไม่ได้กล่าวว่าครูบาเป็นพระอรหันต์
อืม
และไม่ได้กล่าวว่าสิ่งนั้นคือพระธาตุ เราบอกเลยว่านั่นไม่ใช่พระธาตุ นะแต่เราแต่งตั้งขึ้นมาเองว่าเป็นพระธาตุเราเชื่อเองเราแต่งตั้งเองเราเชื่อเองเราหลงเอง
อืม
ไม่ใช่พระธาตุ องค์ หลวงพ่อพระพยอมท่านก็พูดถูกนะ
อืม
ท่านก็พูดถูกในสิ่งที่ท่านรู้ นะ แต่ว่า ในสิ่งที่ท่านไม่รู้ก็มี ไม่ใช่ว่าท่านจะรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
นะ ไม่ใช่ว่าท่านจะรู้ทุกอย่าง ถ้าจะยกตัวอย่างว่าพระอรหันต์นะถ้าเอาความหมายตรงนั้นนะเป็นพระอรหันต์นะซึ่งครูบาไม่ ได้ว่าจะเป็นพระอรหันต์อย่างนั้นนะ องค์หลวงตามหาบัว นะเส้นผมท่านก็แปลเป็นพระธาตุเป็นเม็ดสีนี้ตั้งแต่ท่านยังไม่ตาย หลวงปู่ประไพ วัดประไพวนาราม ท่านก็เป็นในองค์ที่เราเคารพในพระป่ากรรมฐาน
ครับ
นะแม้แต่องค์พระป่ากรรมฐานหลายองค์หลายท่าน ก็เป็นกัน ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประวัติท่านดีมาก
อืม
แล้วได้ประโยชน์ในการศึกษาธรรมะของท่านมาก นะ แต่มันไม่มีโซเชียลเหมือนยุคสมัยนี้ เข้าใจไหม นะมันไม่มีโซเชียลไม่มีสื่อไม่มีอะไรอย่างนี้ นะทีนี้เราก็จะตัดสินในสิ่งที่เราเห็นไม่ได้
อืม
ต้องศึกษาให้มันลึกซึ้งลงไป อย่าเพิ่งตัดสินสิ่งใดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ฟังเป็นกลางๆไว้ นะครูบาไม่ได้บอกว่าครูบาถูกหรือครูบาผิด นะ แล้วใครจะตัดสินเราก็เรื่องของเขาเถอะเราไม่ได้เกี่ยวไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขา
อืม เรื่องของการพิสูจน์นะครับครูบาอยากให้มีการพิสูจน์อะไรยังไงบ้างครับหลังจากนี้หรือว่าเราเองเราก็จะ คือปล่อยอย่างนี้แหละครับ
พิสูจน์ก็ต้องไปถามคนที่เขาเอาไปแล้วเป็น
อืม
นะก็มาตัดผมไปดูซิ นะบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็น
อืม
แม้แต่หมู่ผ้านี่เอาไปบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็น มันก็ไม่ได้เกี่ยวถ้ามันเกี่ยวกับผมเราจริงๆมันก็ต้องเป็นกับทุกอันสิจริงไหม อันนี้มันเป็นเรื่องที่จะเอาเหตุเอาผลมาพูดไม่ได้เพราะมันอยู่เหนือเหตุเหนือผล
อืม
นะ ภาพที่เห็นทั้งหมดนั้น เป็นภาพที่เขาเอาไปและเป็น นะส่วนตัวครูบาเองเก็บไว้เองไม่เคยเป็น
อืม
เส้นผมเราก็เก็บไว้นะ เราบอกเฮ้ยเราเก็บไว้เนี่ยทำไมมันไม่เป็น เราคงไม่มีวาสนาเราก็พูดเล่นๆไปว่าเราคงไม่มีวาสนาหรอก เราก็พูดเล่นๆพูดขำๆไป นะแต่คนอื่นเก็บไปก็เป็นแล้วเลยจนได้แซวว่า ไปซื้อมาจาก Lazada หรือเปล่า
อืมแต่เรื่องโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหมครับ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก ปลอดภัย
อืม
<laughs> มีแต่โรคหิว โรคเหนื่อยโรคหนาวโรคร้อน
อืม
โรคขี้เกียจขี้ค้านนี่ก็มีโรคง่วงเหงาหาวนอนนี่มีประจำตัวไม่เคยขาดเลย
ครับ
นะ หิวก็กินกินแล้วก็อิ่มเป็นโรคประจำตัวเหมือนกันพวกนี้
สุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากจะสอนก็คือประชาชนคนที่อาจจะโจมตีหรือไม่ทันฟังหรือไม่เข้าใจเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เราว่าเราเป็นชาวพุทธ นะเราว่าเราเป็นผู้รักษาศาสนา เราต้องรู้จักว่าศาสนาคืออะไร นะการไปกล่าว เขาเรียกว่าการไปกล่าวตัดสินคนนั้นคนนี้ เราคิดว่าเป็นธรรมแล้ว หรือยัง นะเราว่าเราเข้าใจศาสนา เราเป็นผู้ศึกษาศาสนา นะ แต่เรายังตัดสินคนที่เราไม่รู้จัก ไม่เคยศึกษาเลยไม่เคยรู้จักเลยตัดสินเพียงแค่ไม่กี่บรรทัด ตัดสินเพียงแค่ ไม่กี่นาที ตัดสินเพียงแค่ตาเราเห็น ตัดสินเพียงแค่หูเราได้ยิน แล้วมาเทียบกับประสบการณ์ที่เรามีและตัดสินว่าถูกและผิดนั้นไม่สมควรไม่เป็นธรรม ธรรมะมันอยู่เหนือถูกเหนือผิด เหนือเหตุเหนือผล นะ มันค่อยเป็นธรรม นะหากว่าเราเป็นผู้รักษาศาสนา นะเรารักษาอะไร นะ เรากำลังรักษาอะไรกันอยู่ รักษาศาสนารักษายังไง จะปกป้องศาสนาจากศาสนานั้นศาสนานี้นั่นเหรอ นะไปโจมตีศาสนาอื่นนั่นเหรอไปโจมตีศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูอย่างนั้นเหรอว่าเขามาทำลายศาสนา นะ หรือว่าเรานั่นเองต่างหากที่ทำให้ศาสนาเสื่อมจากใจเรา เพราะเราไปยุ่งเรื่องคนนั้นยุ่งเรื่องคนนี้ ไปตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้ไปตัดสินพระคนนั้นพระคนนี้ พระแต่ละคน ก็เป็นคนมีกิเลสทั้งนั้นแหละหอบตัวเองมาบวช นั่งอยู่นี่กิเลสเต็มหัวหมดแล้ว นะที่หอบตัวเองมาบวชเพื่อที่จะมาเรียนรู้ตัวเองมาศึกษาตนเอง นะไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อวิเศษวิโสเลย ไม่ได้มาสอนวิชาเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้สอนปลุกเสกทำน้ำมนต์น้ำมัน ไม่ได้สอนหนีจากหลักแห่งการ พ้นทุกข์เลย เป็นไปเพื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นต่างหากวัดนี้สอนอย่างนี้พิธีกรรมพิธีการนั้นเป็นเพียงแค่พิธีกรรมไม่ใช่ศาสนา เราสอนชี้ชัดถึงขนาดนั้นจะเอาอะไรอีก นะจะให้สอนยังไงอีก นะแต่อาจจะสอนนอกตำราแต่ไม่ทิ้งตำรา นะสอนเรื่องทาน แม้แต่องค์หลวงตาท่านสอนเรื่องทานท่านไม่ได้พูดแต่ปากท่านทานให้เห็น ขนาดท่านทานให้เห็นยังว่าท่าน นะไม่ใช่กิจของพระ พระอะไรเอาเงินไปแจกคน หรือจะสอนให้แต่เขาทานตัวเองไม่ทานอย่างนั้นเหรอ ฮะจริงไหม
ครับผม
ฮะ แล้วจะเอายังไงศาสนาจะเอายังไง รักษาตรงไหนรักษาศาสนารักษาใจตัวเองนี่แหละไม่ให้มันเสื่อมจากศรัทธา นะเพราะใจเราเนี่ยคือศาสนา นะ ความจริงก็คือความจริง นะแต่มันจะจริงในสิ่งไหนเท่านั้นเองอย่าเอาความเห็นมาเป็นความจริงความเห็นมันเป็นความจริงเฉพาะบุคคล คนนี้ก็เห็นว่าอย่างนี้ถูกต้องก็ถูกของเขา คนนี้ก็เห็นว่าอย่างนี้ถูกต้องก็ถูกของเขา นั่นเป็นความถูกต้องของแต่ละบุคคลไม่ใช่ความจริงมันจริงของเขา
อืม
แต่ไม่ได้เป็นธรรม ความเป็นธรรมคืออะไร อย่าไปเสือกเรื่องของคนอื่น รักษาใจตัวเองนั่นแหละ รักษายังไงรักษาอยู่ในลมหายใจนี่ให้มีสติ นะเมื่อจิตไม่ส่งออก นะจิตตั้งมั่นอยู่ข้างในนี่ นั่นแหละเป็นการปฏิบัติมากเจริญมาก ศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์อยู่ในนั้น ถ้าจิตส่งออกมันก็เกิดมโนกรรมตำหนิคนนั้นคนนี้นั่นผิดศีลแล้ว เพราะจะเกิดการตำหนิเกิดอกุศลขึ้นมาเกิดความทุกข์เกิดความลังเลสงสัยนั่นอวิชชาเกิดขึ้นแล้ว จริงไหม ถ้าว่าเราศึกษาศาสนามันต้องศึกษาให้ลึกลงไป ในจิตในใจสินะเรารักษาอะไรกันอย่างนี้นะครูบาเคยพูดนะสักหน่อยคนจะเห็นพระนี่เป็นเหมือนขี้ พอเห็นพระนี่เขาจะอีอย่างนี้เลย เพราะอะไร ก็เพราะมันมีแต่ข่าวอย่างนี้ไง ข่าวพระดีๆไม่มีไง พระที่เขาปฏิบัติภาวนาเขาโสเป็นโสตายเนี่ย เอาเป็นเอาตายแรกเนี่ยนะ ป่วยแค่ไหนก็ยอม ปฏิบัติดูใจตัวเองว่าให้ร่างกายนี่มันทุกข์ทรมานเอามันทุกข์ไปมันตายไปแต่ใจนี่มันดีดมันดิ้นมันทุกข์ไหม ท่านปฏิบัติขนาดนี้อดข้าวอดน้ำไม่เคยมาปฏิบัติไม่เคย มาดูมาศึกษา นะ แต่เราก็เข้าใจอยู่หรอกนะเราเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ท่านบอกว่าเราไม่สามารถสอนบุคคลที่ไม่มีวาสนาต่อเราได้ ขนาดพระองค์เองยังทำไม่ได้เราเป็นใครเราถึงจะทำได้ คนไหนมีวาสนาต่อเราก็รู้จักเรามาศึกษาเรา นั่นเป็นธรรมดา นะส่วนคนที่ไม่มีวาสนาต่อเราก็เป็นธรรมดา นะมันเป็นกรรมเป็นเรื่องของกรรม นะใครทำกรรมอันใดไว้ก็รับผลของกรรมนั้น ใคร สร้างบารมียังไงก็เป็นอย่างนั้น คำว่าบารมีคือนิสัย สร้างนิสัยเป็นธรรมก็เป็นธรรม สร้างนิสัยเป็นหมาก็เป็นหมา สร้างนิสัยเป็นเปรตก็เป็นเปรตนะมันเป็นตั้งแต่อยู่ในร่างมนุษย์นี่ไม่ได้เป็นตอนตายเลย นะมันเป็นตอนอยู่นี่แหละ นี่คือธรรมะ นะครูบาจะพูดแรงไปหน่อยเพราะมันเป็นสไตล์นี้
อืมได้ครับ
นะ มันเป็นสไตล์เรา
ได้ครับ
มันก็ดีเหมือนกันนะกระแทกกิเลสดีเหมือนกันนะ สำหรับพวกชอบ hardcore ก็มี
นมัสการครับ